เราจะทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับ
ครับผมแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่สาวๆจำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับตัวผม สาวๆทุกคนใครที่เป็นสายดื่ม ผมไม่ห้ามครับ สามารถดื่มได้ เข้าใจว่ามันมันมาก แต่ขอร้องว่าแบบอย่าเมาหนักอ่ะอย่าด่าผมอ่ะหรือว่าแบบอยู่ๆเดินกลางถนนอย่างเงี้ยแล้วตะโกนแบบไอ้ตืดไอ้ตืดไอ้ตืดอย่างเงี้ยผมรู้สึกไม่โอเค เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาด้วยอ๋อแล้วก็อยากจะบอกสาวๆครับ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งด้วยความที่ผมเป็นคนที่กินอะไรก็ได้ง่าย ๆ ก็คือผมจะไม่ค่อยชอบเลือกร้านอาหารสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นธุระให้สาวๆเป็นคนเลือก เพราะว่าบางทีผมเคยเจอประสบการณ์ที่ว่ากินอะไรก็ได้ค่ะ แต่ผมผมพอผมเลือกร้านแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่อยากกินอันเนี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบ เออช่วยเลือกมาเลยแล้วกันอยากจะให้สาวๆ happy ก็ให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาอยากกินหรือว่าถ้าคิดไม่ออกจริงๆ อาจจะเลือก choice ก็ได้ว่า ฉันอยากกินแบบน้ำซุปร้อนๆอยากจะกินเป็นเนื้อสัตว์อะไรบอกมาเดี๋ยวผมช่วยเสนอ choice ให้ ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะมีเทคนิคหรือวิธีก็คือผมจะโหลดแอปกังหันลมฮะแล้วก็จะพิมพ์ list ชื่ออาหารที่เราทั้งสองคนชอบลงไป แล้วก็จะกดแอปนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราสองคนจะต้องยืนหยัดเลยก็คือ ถ้ามันเลือกแล้วเราต้องไปกินอันนั้น ด้วยความเต็มใจครับผมหนึ่งประสบการณ์การเล่น Tinder เราไม่โกหกอยู่แล้ว เราเล่นอยู่แล้วต้องมีบ้างเนาะเด็กวัยรุ่นว่าว่าแวมแวมเพราะว่า Tinder ก็เหมือนเป็นแอปครูในการฝึกหา communication ในการหาเพื่อนต่างเพศ หรือว่าหาเพื่อนต่างมหาลัย หรือว่าการที่เราไปเที่ยวยามค่ำคืน เราก็จะปัดหาเพื่อน มันเป็นแอปที่เหมาะสมสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่อยากจะหาเพื่อนคุย หรือว่าหาเพื่อนสังสรรค์ปาร์ตี้จริงๆแอป Tinder มันไม่ได้เป็นแอปอย่างว่า ผมก็ผู้ชายทั่วไปอะเนาะถ้ารูปเขาดึงดูดเราก็ต้องปัดขวา แต่ถ้าสมมุติถูกใจจัดๆเราก็ปัดขึ้นบนไปเลย super like ไปเลย First impression แรกที่ผมมองชอบลุคแบบดูเป็นผู้ใหญ่เกาหลี ผิวขาว แต่หลักๆ ไม่จำเป็นต้องรูปลักษณ์ภายนอกฮะชอบที่ทัศนคติ ก็ตอนนี้แหละผมก็ว่าจะลองไปปัดๆเล่นดู เพราะว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจะหาสาวๆไปกินข้าว ความรักไม่เข้าใครออกใครครับ แต่มันเข้าระหว่างผมกับคุณแน่นอน
แหม พี่ชอบกินชาบู เขาไม่ได้ถาม
ได้ครับ
อ่ะดีนะที่ผมยังไม่ให้ดับไฟอ่ะเพราะเมื่อกี้พอบอกสเปคสาวๆหลายคนมองบนเลยนะบอกชอบขาวชอบเกาหลีแต่จริงๆแล้วรูปร่างหน้าตาก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
เออ
ไม่ครับ ทัศนคติซะส่วนใหญ่
เมื่อกี้เขามีวงเล็บอยู่ใน วี ที อาร์ แล้วว่าสุดท้ายแล้วทัศนคติมันสำคัญกว่า
ครับ
รูปลักษณ์ภายนอก
แต่สิ่งที่คุณไม่ชอบเอาซะเลยก็คือผู้หญิงที่เมาแล้วออกอิทธิฤทธิ์สาวที่ไปด้วยเนี่ยสามแบนในสองชั่วโมงอาการค่อนข้าง
เดี๋ยว ดื่มไม่ค่อยได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวลองลองดื่ม
อ่า โอเคสองชั่วโมงผ่านไปหมดไปสามแบนโต๊ะข้างมองหน้านี่นี่โต๊ะนี่โต๊ะนั้นมองหน้า
อ่า
จะเอา
ผมก็คงจับไว้ ผมก็คงจับ
นี่
จับห้ามไว้เลยค่ะห้ามไว้
อยู่อยู่อยู่เฉยๆก่อนครับกลับบ้านได้แล้วครับอ๋อ
เดี๋ยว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  เออ <laughs> กูไม่รู้ต้องห้ามใครเลยเนี่ย อ๋ออย่างนี้ไม่ไหว เมาแล้วด่าหน้าร้าน
มัน
ก็ไม่ไหวแหละใครจะเออ
ถ้าถ้าเลือกได้ใช่จริง ๆ ผมว่ามันก็เป็นปกตินะ เพราะว่าสาวๆก็คงไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรโชว์อภินิหารให้ใครดูสักเท่าไหร่หรอก
อ่า
เอาอย่างงี้อย่างนั้นอ่ะมันเสี่ยงมันจะโดนทั้งกลุ่ม
ใช่ใช่
อ่าแต่ผมชอบนะผมก็จะเอาเลยเอาเลยเอาเลยใส่เลย
ไม่ไม่ดีมั้งครับแบบนั้น
ไม่ควรไปเที่ยวกับอีนี่ค่ะ
<laughs> ใส่เลยใส่เลยเอาเลย
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือคลาสสิกมากเวลาถามเออแล้วสาวชอบบอกกินอะไรก็ได้อ่ะชวนไปกินข้าวชวนไปกินข้าว
ใช้คำว่าต้นหอมได้เลยใช่ไหม
อ่าต้นหอมต้นหอม
ต้นหอมอยากไปกินอะไรครับวันนี้
ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
ทอดไหมทอดเอาทอดไหมอย่างนั้น
ก็ได้จริง
คน ทอด
เออ
ถ้าเอาจริงๆผมคิดข้อจุดบกพร่องตรงนี้มาเรียบร้อยถ้าสมมติคิดไม่ออกทั้งคู่จริงๆปัดแอปสุ่มแล้วก็ยังไม่โดนใจ
ค่ะ
อ่า
จริงๆผมก็มีร้านของตัวเองอยู่เป็นชื่อว่าร้านกุ้งถัง
อ่า อ่า
ซึ่งน้าเน็กก็กำลังจะเอาเก๊กฮวยไปวางที่ร้านผมด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
หรอ
จริงใช่
เฮ้ยแหมดีเลย
แล้วผมเราก็ลืมบอกใครที่อยู่กับผมไม่ต้องแกะกุ้งแล้วชีวิตนี้
อ่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนแกะให้กินเอง
เฮ้ยดี
ครับผม
ใครที่อยู่กับผมนะไม่ต้องแกะกุ้งทั้งชีวิตเหมือนกัน
ทำไม
ผมจะฝึกให้ทั้งเปลือกละครับได้แคลเซียมด้วยครับผม
ครับผม
แต่ตอนนี้นะครับก่อนที่สาวๆจะตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายผมจะเปิดช่วงเวลาหกสิบวินาทีที่คุณจะถามเลยถามอะไรก็ได้และผู้ชายคนนี้ต้องตอบครับอยากรู้ว่ามาแตงโยไปครับ
ก็เหมือนที่พี่เขาบอกนะใช่ไหมคะไม่ชอบผู้หญิงแบบว่าไปเมาแล้วก็ด่าอะไรอย่างนี้เวลาไปก็จะชอบแดนซ์ชอบแบบว่าขึ้นโต๊ะสนุกสนานอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าพี่เขามีความคิดเห็นยังไงกับ
อ่ะ
ผู้หญิงแบบนี้
ไม่ด่าแต่เมาแล้วขึ้นโต๊ะค่ะ
มันก็จะคล้าย
สำหรับผมส่วนตัวเลยนะถ้าจะไปเที่ยวทั้งทีเอาให้สุดฮะแต่ขอแค่เรื่องพวกวิวาทอะไรพวกนั้นที่
ใช่
อ่า
เสี่ยงอยากเต้นอะไรผมดูแลเองครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ เขาขึ้นโต๊ะแล้วเขาฉีกขาได้ไหมคะ
ไม่ใช่ปัญหา เต็มที่ครับ จะเต้นจะอะไรเต็มที่เลย
เอา สำหรับผมนะขึ้นโต๊ะฉีกขาไม่ว่าแต่อย่าลงกับแก้มกูก็พอ อ่ะไปต่อครับ
ใครอยากรู้อะไรถามค่ะ
โบเบอรี่เชิญครับ
อยากรู้ว่าชอบคนอายุมากกว่าไหมคะถามเผื่อเพื่อนๆพี่ๆแถวนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อ เอาจริงๆส่วนตัวผมอายุน้อยอายุมากไม่สำคัญอย่างที่บอกเลยฮะทัศนคติส่วนส่วนใหญ่บางคนเด็กอายุน้อยแต่เขาความคิดโตผมก็โอเค
ครับ อืม อืม
อ๋อหรือว่าคนที่อายุเยอะโตแต่ว่าความคิดได้ไหมคะ
ใช่ ก็ความความคิดเด็กก็มีใช่มันมันไม่เกี่ยวเรื่อง
เยี่ยมไปเลยฮะ
part อายุนี้ไม่เกี่ยวเลยสำหรับผม
อ่า
โอเค อ่าไม่แก่งไม่เกี่ยงอายุไปฮะอ่ะอยู่ที่ไอริสนะครับ
พอดีเห็นว่าแบงค์ปิเป็นคนดังใช่ปะแล้วถ้าสมมติว่าเราได้ไปเดทกันอะแล้วถ้าแฟนคลับอะเขาไม่ได้ชอบในตัวเราอย่างเงี้ยแล้วเขามีแบบกระแสแง่ลบสำหรับอ่าใช่ทีเนี้ยเราจะรับมือยังไง
ลบเออ
อ๋อเม้นด่าแฟนเราเม้นด่าคนคุย
แบบ ใช่
อย่าอีนี้มีสวยไม่คู่ควร
ว่าไม่เห็นเออ
ใช่ใช่
เลย
ส่วนตัวผมผมคิดว่าน้องๆแฟนคลับ เอฟ ซี ของผมส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นเด็กน่ารักเขาไม่น่าจะทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคนที่พิมพ์อ่ะก็ต้องเป็นผมผมจะเป็นคนพิมพ์บอกเองเพราะว่าผมเชื่อว่าเหล่า
ครับ ครับ
เอฟ ซี หรืออะไรก็ตามเขาน่าจะเคารพการตัดสินใจเราเอ้ยผมชอบคนเนี้ย
อ่ะถ้าสมมติเขาตอบว่า ไม่ชอบไม่คู่ควรไอริไม่คู่ควร
สมมตินะครับ
ถ้าเกิดยังเป็นแฟนกับยายคนนี้อยู่แล้วก็หนู
เลิกติดตาม unfollow
หนูจะไม่ดู unfollow เลย
ผมมั่นใจว่า เอฟ ซี ของผมทุกคนน่ารัก
อ่
ไม่เป็นเด็กอย่าง
คุณจะตอบว่าไงคุณจะ
า
นั้นแน่นอน
ตอบว่าไง
เราสู้ไม่ตอบดีกว่า
โอเคอ่ะสุดท้ายครับมาโอเคอยู่ที่สปายครับ
ใช่
อยากถามว่าเป็นคนเซ็กจัดไหมคะแล้วก็ เดือนหนึ่งทำสามารถสามารถได้กี่ครั้ง
คุณพิธีกรคะ
ขอบคุณมากที่มีคนถามเข้าประเด็นสักที
เดือดมากสำหรับผมนะแต่ผมมั่นใจเลยว่าแต่ละคนน่ะ
ได้ครับ
ไม่เคยมีใครคัดแบบรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ของผมเลยละกัน
อ๋อ
ตอบโจทย์ได้เสมอ
เอางี้จะไม่ได้บอกปริมาณแล้วกันแต่ทุกครั้งที่มี happy ตลอด
happy ตลอด
คุณภาพ อืม
อ๋อ
ครับผม
เอาล่ะเพราะนั้นขอบคุณสปายมากสำหรับคำถามครับและตอนนี้หมดเวลาหกสิบวิ
ขอบคุณ
สาวๆที่เหลือ ตัดสินใจเลยนะครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู
เฮ้ย โอเค
ดับไปยี่สิบคนเหลือสิบคนหายไปสองในสามโอเคคุณเหลือสิบคนถ้วน
ครับผม ครับ
คือพวกดับไฟอาจจะเป็นพวกที่รับมือไม่ไหว
อ่าเอาละ
อ่ะ
ไม่แน่ใจเลย
โอ้โหเดินเคลียร์กันหลายคนเลยทีเดียวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่ยายสปายดับไฟนะยายสปายดับไฟนะ
อ่าอ่าอ่า ทำไมฮะปริมาณการของเขาไม่ได้มากพอหรือคุณไม่ได้ข้อมูลที่แน่นอนเหรอฮะคุณสปาย
ใช่ค่ะก็
คุณถามคำถามสำคัญแล้วคุณก็ดับไฟไปเลยเงี้ยฮะ
คำตอบมันจุดไหนที่ไม่พอใจคะ
เออคุณอยากรู้คุณอยากได้ยินอะไรผมอยากรู้
เออ
ไม่ก็หนูดูมารวมๆแล้ว
อ่า
ทั้งสามทั้งสามรอบก็รู้สึกว่าการทำงานของเขาเขาทำงานไม่เป็นเวลา
ฮะ
เขาทำงานแบบอ่าบางทีอาจจะไม่ได้นอนเลยหรืออะไรเลยแล้วทีเนี้ยหนูอ่ะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กเรื่องชีวิตคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ฮะ
เราย้อนคำถามนี้กลับไปที่สปายว่าแล้วสปายอะมากน้อยแค่ไหน
อืม
สามารถเฮ้ยตอบได้เหรอคะเนี่ย
สามว่า ตอบได้ค่ะ
ตอบได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงพูดมาขนาดนี้แล้วค่ะ
แทบทุกวันได้
อ๋อ
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากมีทุกวันเลย
ค่ะ เป็นไปได้
ครับ คุณไม่ทำ
ทำเป็นคนแบบ manage เวลาเก่ง
อ๋อโอเคก็เหมือนสำหรับคุณมันก็เหมือนกินข้าวมันก็เหมือนหายใจคือเออถ้ามีทุกวันก็ดีโอเค
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมมึงโสดเนี่ยสปาย
เป็นเรื่องสำคัญอ่ะผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องสำคัญโอเคใบเฟิร์นคุณเปิดไฟ
มีผู้ชายก็เหนื่อย
ก็เหมือนว่าอาชีพหนูอะ เป็นคอนเทนต์
ครับ
ก็น่าจะตรงกันแล้วเรื่องการนอนไม่มีปัญหา
ครับ ผมอยากให้ยาอมตาตะขาบเข้ารายการเราจังเลยครับ
ไม่ หนูว่าการนอนตอนนี้ใบเฟิร์นน่าจะมีปัญหา
ไลฟ์สดทำงานเสียงเลยหายค่ะ
อ๋อใช้เสียงโอเคอ่านี่ก็ดับไฟไปเหมือนกันยังไม่ได้พูดได้จากันเลยอ่ะทำไมดับไฟไปล่ะครับ
ใช่
คือเขาจะบอกว่ากินอะไรก็ได้แบบว่ามันก็จะเหมือนเพื่อนหนูอ่ะเพื่อนหนูมันก็ชอบพูดอย่างนี้แล้วหนูก็จะเป็นคนวางแผนเองทุกอย่าง
อืม
ไปไหนก็เป็นคนวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นคนเลือกร้านหนูเหนื่อยอ่ะ
หนุ่มโสดเนี่ยอยากให้ผู้หญิงเนี่ยคิดเลยว่าไปกินอะไรส่วนดีมเนี่ย กูคิดมาทั้งชีวิตแล้ว มีแฟนมึงคิดให้กูบ้างกูคิดให้ทุกคนในชีวิตกูกูไม่ไหวแล้ว
มันก็เหนื่อยอะค่ะแบบเวลาเราวางแผนอะไรสักอย่างพอมันไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจอย่างเงี้ยเขาก็จะโทษเราว่าเออสิ่งที่เธอเลือกมันไม่ดีนะ
อ่า โอเค แหมมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะมันเป็นเรื่องใหญ่โอเคไม่ว่ากัน
มันพูดแล้วดูเศร้ามากเลยอ่ะ
โมไม โมไมลูกยายโอ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาจะให้สาวโสดมากับแม่แล้วปรากฏว่ายายโมไมไม่ได้ใครเลยเพราะว่ายายโอผู้เป็นแม่นั้นปากแจ๋วมาก วันนี้ก็เลยอ่ะเลิกแยกทางกับแม่แล้วก็มายืนเพียงลำพังปัดแอป
เลิกเออ
Tinder เข้ามา
เป็นสิทธิ์ของหนูแล้ว
ไหนไหนนะอะไร
นู่นไงนู่น
อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคิดไหมคิดถึง คิดถึงก็เลยอ่ะไม่รู้ว่ามา
นี่ก็แค่อยากเลือกผู้ชายที่ดีที่สุดให้ลูกสาวหนูผิดเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะไม่บอกว่ามาด้วยโอเคสบาย
ถ้าบอกหนูก็ไม่ได้ยินที่น้านินทาดิ
ไม่ได้นินทาก็เล่าให้ฟังก็ว่าเออว่าเกิดให้ฟังว่าโมไมเขาอะไรยังไงไม่ได้นินทา
ถ้าอยากรู้ว่าลูกแม่ดีจริงไหมต้องลองค่ะลูก
อ่า
ใครก็ได้เดี๋ยวนะเอายายโอออกจากไมค์หรือเอาไมค์ออกจากยายโอหน่อยโอเค
เออแล้วพร้อมลุยด้วยอ่ะ
แต่แต่คุณเปิดไฟโมไมค์คุณเปิดไฟ
ค่ะ พี่แบงค์อะเนาะพี่แบงค์อะคือใครก็รู้จักแล้วก็แบบว่าแบบที่เปิดไฟก็แบบอยากทำความรู้จักส่วนตัวด้วยใช่แล้วเขาก็ขี้อ้อนสะอาดอีกตัวก็หอมใครๆก็มีคนชมเขาเยอะมากอะไรเงี้ยถ้าทำความรู้จักส่วนตัวก็ดี
อืม อ่า โอเค อ่ะ ได้เลยอ่ะแป้งคุณเปิดไฟ
โอ้ย เขา เขาหล่อขาว
มึงเป็นอะไร อ่าเขาหลอกไม่เป็นไรแต่มึงอะเป็นอะไร
หนูชอบผู้ชายขาวต
อ่าตรงสีเปคเลยดีเลย
ค่ะ ชอบ skin ติด skinship อีกใช่ไหมคะ
อ่า
โหสเปคจริงๆเลย
โอเคกุ้งผงกุ้งถังอะไรชอบกินไหม
โอ้ยกินได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
จังหวะนี้ถ้าได้นอนตื่นมาเจอแบบนี้ทุกเช้าหนูจะมีความสุขมากเลย
อ่า
อ่าเขาเป็นสเปคเราคุณสเปคคุณนะชอบผู้หญิงบ้างไหมคะ
โอเค
ไม่หรอกครับ
เขาเก็บอาการ
เก็บอาการมัน control ไม่อยู่โอเค
เขาเก็บอาการเขาเก็บอาการชัดเจนผมกลับไปหาคุณพร้อมอำนาจความโสดที่อยู่ในมือคุณแล้วครับ
เออ
ครับผม
แล้วเรามีสาวโสดสิบคน
ครับผม
สิ่งที่คุณต้องทำตอนแรกก็คือคุณต้องระเบิดทิ้งแปดคนก่อนเลย แล้วเหลือสองคนสุดท้ายแล้วค่อยมาเคลียร์กันไปครับ ดับไฟแปดคนเหลือสองคนแล้วกลับมาเคลียร์กันครับเชิญครับ
ครับขออนุญาตครับ